ครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับค่ายครืนหมาน หายหน้าหายตาไปโดนครับ หลายเดือนเนาะ กะ ยังขายอยู่คือเก่านะพี่น้อง แค่ว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปครับ กะ มื้อนี้มีเวลาเนาะครับ ได้รีวิวงานก่อนส่งครับผม กะยังขายอุปกรณ์ต่อนกต่อไก่ครับผมแหเอ็นปอนคือเก่า ยังส่งเรื่อยๆครับผม มาเบิ่งรายละเอียดงานเนาะครับที่สิส่งให้ลูกค้าเนาะ กะอันนี้ก็เป็นชุดชุดลายพรางนะครับครับ ใส่ ต่อนกต่อไก่ตกปลาครับผมใส่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะครับได้ อ่าเป็น สีสวยๆครับผมหมวก มีหมวกครับผมหมวกแล้วก็เสื้อครับผมเสื้อแขนยาวอ่ะเป็นฟรีไซส์นะครับ คนที่ว่าใส่ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล ครับผมใส่ได้เลย อ่า ผ้า หนาดีครับผมใส่สบาย แล้วก็สิมีผ้าปิดหน้าครับผมนะเป็นเซตสามอย่าง หมวกเสื้อแขนยาวนะครับแล้วก็ผ้าบับปิดหน้า อ่าเซตนี้ก็อยู่ อ่า สามร้อยสี่สิบเก้าบาทครับผมบ่รวมค่าส่งอ่ะ แล้วก็ อ่าต่อไปเจ้านี้ก็สิเป็นลูกค้าเก่าครับผม เป็นคลื่นไก่ อ่ะ คลื่นดักไก่เนาะครับ ก็แบบ ผีเสื้อครับผมยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงงานก็สวยๆคือเก่านะครับ งานสวยๆคือเก่าลักเลสครับผม ต่อไปสายพีครับ เอ็นเบอร์เก่าสิบวงหานิวครับผม อ่ะ สายเม่นกะหนังทักครับ ของนกอีลุ่มก็มีนะครับพี่น้องนกอีลุ่มก็มีครับไก่ก็มี อ่าอันนี้เป็นบ่วง แขวนนะครับของนกกวักอ่ะ ส่วนมากของนกไอ้ กวักนกไก่หน้านี่ผมสีใส่แต่แบบแขวนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สามสิบหลักไอ้สามสิบบ่วงครับผมสามสิบบ่วง จุดหนึ่งก็สิประมาณนี้นะครับ มีร่างเก็บไหครับมีกระดิ่งตีนหัวเสาครับผม แล้วก็ ชุดนี้สามสิบบ่วงสามสิบบ่วงนี่ก็อยู่สามร้อยห้าสิบครับผมปลายทางเพิ่มยี่สิบบาทนะ เอ็นเบอร์ร้อยยี่สิบครับผม นะต่อไป ต่อไปไอ้สาย พี อี ครับคือเก่าละ เน้นคุณภาพครับผมห่วงทองเหลือง สวยๆครับ แล้วก็สิเป็นชุดเมมครับ อ่าเมมเสียงนกอันนี้เพิ่นเก่านกอีลุ่มครับผม อ่าเสียงนกอีลุ่มเสียงในชั่วโมงครับไอ้เมมนี่ก็สองห้าสิบพี่น้องปลายทางก็เพิ่มยี่สิบบาท อ่าลำโพงครับผมลำโพงนี่กะ สามร้อยห้าสิบครับปลายทางเพิ่มยี่สิบบาทคือกันอ่ะ โตสวยๆครับ ลายพราง มีไอ้สายสะพายให้ครับผม สาย ชาร์จให้แต่ว่าสายชาร์จพี่น้องต้องไปหาไอ้ หัวเนาะครับหัวหัวอะแดปเตอร์นะของไอ้สายโทรศัพท์เอาครับ เสียบต่อกันเอา อ่ารุ่นใหม่ครับผม ลำโพงรุ่นใหม่นี่มันเฮ็ดมามันก็สิเป็นหัว Type C นะครับอ่ะหัว Type C นี่เลย โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆครับใส่นำกันได้ชาร์จนำกันได้เลย หัว Type C ครับสวยๆ อ่ะ นี่ก็คือกันครับลำโพง อันนี้ก็เป็นแหครับแหสี่เซน เอ็น เบอร์ยี่สิบห้าครับผม นี่ก็สิไปแถว อ่าแถวบึงกาฬครับไปแถวบึงกาฬเดี๋ยวกำลัง ไอ ติดลูกปลูกเข้านะครับก็แล้ว อ่ะเรียบร้อยครับผม วันนี้ก็มีอยู่ ประมาณเจ็ดคนเจ็ดท่านครับ อ่ะรอบส่งวันนี้เนาะ กะ บ่ค่อยได้ลงคลิปครับผม เดี๋ยวพี่น้องที่ว่า เศร้าเฮ็ดหรอบ่คือจังบ่ค่อยเห็นลงคลิปก็ยังขายอยู่คือเก่านะครับขายอยู่คือเก่าล่ะแค่ว่าบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลง มีแต่แพ็คแล้วก็ไปส่งเลยอ่ะ มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม มักแบบใดก็จังค่อย อ่าทักไลน์หรือโทรมาสอบถามเบิ่งได้พี่น้องเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับผม อ่ะ เพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ครับผม ค่ายคืนหมานนั่นล่ะทักไลน์มาโหลด สอบถามเบิ่งก่อนได้ครับพร้อมก็จังค่อยสั่งอ่าบ่ทันเอาก็บ่เป็นหยัง ทักมา สอบถามได้อ่ะ พร้อมก็จังค่อยสั่งจังค่อยว่ากันมีทั้งโอนทั้งปลายทางนะพี่น้อง บ่สะดวกโอนกับปลายทางเอาครับบ่ยากเพิ่มอีกนิดหน่อย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับมีคลิปใดใหม่ๆเดี๋ยวสิอัปเดต อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปแพ็คของเนาะครับสวัสดีครับผม